โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็มากันแล้วนะครับผมสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นที่ 29 นะครับผมมีเด็ดเผ็ดถึงใจนะครับผม Booyah Pass สุดคุ้มรับแฟชั่นท่าทางใหม่ และในราคาพิเศษนะครับผม
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FreeFire ผมแนะนำร้านนี้เลย CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูก เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100%เพราะร้านค้าจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ทางเพจและไลน์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพราะเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop
กล่องสุ่ม ID หมวก F งบ 99 บาท ซื้อแล้วได้ของ 100%ซึ่งรหัสหมวก F เนี่ยมีโอกาสออก 5%นะครับทุกคน แต่ถ้าสะสมครบ 49 ครั้งการันตีหมวก F ไปเลย และร้านยังรับเติมเพชรใช้เพียง UID เท่านั้น ซึ่งจบบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีรหัส FreeFire ขายในราคาถูกสนใจกดลิงก์เพจ Nooker-zone ใต้คลิปได้เลยนะครับผม กิจกรรมนี้มาในวันที่ 1 พฤษภาถึง 31 พฤษภาเพราะว่ามันเป็น Booyah Pass ทั้งเดือนเลยนะครับผมทุกคนก็จะรู้กันนะครับผมนะ นี่นะครับผมเรามาดูที่ Booyah Pass กันดีกว่า นี่นะครับผมผมก็ได้เป็นสิทธิพิเศษนะครับผมในซีซั่นที่แล้วเพราะว่าผมซื้อ Booyah Pass ในซีซั่นที่แล้วก็จะได้ลด 30% เมื่อเรา เก็บ ถึงเลเวลที่ 100 นะครับผมนะ ก็จะอันพรีเมียมเนี่ยลดเหลือ 280 เพชร ส่วน Premium Pass เหลือ 630 เพชรนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นนี้ก็จะเป็นแนวมาม่านะครับผมนะกินมาม่านั่นเองนะ ก็จะมีเป็น skin ปืนฮิวใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผมบวก magazine 2ระยะ1นะ แล้วก็มี skin กระเป๋าของสายฟรีนะครับผมนะนี่ดูได้เลย มีโทเค็นอีโวกลางที่แจกฟรีๆด้วยนะครับผมสำหรับของฟรีแล้วก็ของเติมก็มีเหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็คือสกายบอร์ดเป็นการขี่รถอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มี skin ระเบิดนะครับผมนี่เห็นปะ skin ระเบิดเนี่ยเท่อยู่นะ ซึ่งซีซั่นนี้น่าจะเป็นท่าทางนะครับผมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเป็น ice wall นั่นเองนะครับผมนะ นี่มี skin กระทะด้วยนะครับผม skin กระทะก็สวยนะครับผมแล้วก็มี skin Desert ที่แจกฟรี1กล่อง แจกทำไม1กล่อง แล้วก็ซีซั่นนี้มันจะเป็นกางเกงครับผมดูดิ กางเกงลายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่าเนี่ยบะหมี่เด็ดเผ็ดถึงใจโคตรเท่โคตรสวยนะครับ ก็ นี่นะครับผมก็คือกล่องศพบะหมี่นะครับผมเนี่ยดู นะในว่าท่าทางอยู่ไหนวะ ท่าทางอยู่ไหนนี่นะครับทุกคนเป็นท่าทาง ซดบะหมี่กวนโอ้ย เอ้ยเท่อยู่นะทุกคน จัดได้นะจัดได้สวยสวยแล้วก็นี่นะครับผมเป็นชุดบะหมี่นะครับผมบะหมี่เด็ดของผู้ชายนะเนี่ย สวยผมชอบนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการจัดนะครับผมโดยการสุ่มหรือว่าซื้อดีวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนถ้าสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าสุ่มเนี่ยผมจะหมดกี่เพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนนี่นะครับผมกดผิดอ่ะนี่มันก็อยู่ในตู้ Lucky Royale นะครับผมนี่ ซึ่งผมมีจิ๊กซอว์0อัน มี EXP อยู่ 8 อัน ซึ่งไม่สามารถแลกได้ ถ้าผมสุ่มผมต้องสุ่มให้น้อยกว่า 280 เพชรถึงจะคุ้มนะครับผมนะ แต่ว่าผมจะคุ้มไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งในคลิปนี้ผมพี่ที่ 1,113 เพชร ไม่รู้ว่าผมจะหมดกี่เพชรนะครับทุกคนนะ ก็ทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า โอเคโอเคมามา มาครับผม 45 เพชรนะครับผมนะ เรามาดูกันว่าผมจะคุ้มหรือเปล่า ให้เสียเพชรน้อยกว่า 280 เพชรนะครับทุกคน ไปครับผมครั้งแรกยังไงเอ่ย สีเทาหมดเลย EXP ล้วนๆ 15 อัน หรือว่าสุ่มมันจะคุ้มกว่า หรือว่าซื้อมันจะคุ้มกว่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ได้จิ๊กซอว์มาหนึ่งอัน และเรามี EXP ครับทุกคนแลกได้อีกหนึ่งอัน ตอนนี้ได้ 2 อันแล้ว เราสามารถเก็บ 5 อันแล้วก็มาแลกได้นะ เออ มามาต่อครับผม เฮ้ย เฮ้ย ครั้งนี้ได้เลยว่ะ 22 นี่แลกได้อีกหนึ่งอันครับทุกคน ดูดูดูได้3แล้วเหลืออีก2อัน ครั้งนี้ กี่อันวะ 11 อัน ขอจิ๊กซอว์อันนี้ขอจิ๊กซอว์ ไม่ได้วะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมเริ่มไม่คุ้มแล้วว่ะ ผมเริ่มไม่คุ้มแล้วว่ะทุกคน ตายแล้ว ตายแล้ว มันเริ่มไม่คุ้มแล้ว ชิบหายละ เออ ได้หรือเปล่า มันจะคุ้มหรือเปล่า ไม่รู้อะแต่ว่าแลกได้นะครับทุกคนน่ะ แลกจิ๊กซอว์มา แล้วก็มาแลกวิทยาพัฒน์ได้ครับทุกคนแลกไปเลย สวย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  โอเค มา เรามาดู Booyah Pass ที่เราเลื่อนขั้นดีกว่า นี่ครับผม เป็นพรีเมียมนะ เออ ผมเลื่อนขั้นแล้ว 13 ครั้งนะครับผม เป็นอันนี้เป็นนี่ผมก็จะได้ช่องท่าทางลด 30%เมื่อเลเวล100แถบที่ช่างหาแล้วก็ตราโปรไฟล์พรีเมียมนะครับผม โอเค รับมาครับผมนะ ก็จะได้เป็นชื่อผู้หญิงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าผมหมดกี่เพชรนะ เออ จะคุ้มหรือเปล่า โอเคครับผมก็หมดไปที่ 315 เพชร ซึ่งขาดทุนนะครับผม บอกเลยว่าขาดทุนแบบยับๆอ่ะ เพราะมันถ้ามันจะคุ้มมันต้องหมดน้อยกว่า 280 เพชรใช่ปะผมหมดไปที่ 315 เพชร คือมันไม่คุ้มอ่ะ เอาง่ายๆนะครับทุกคน โอ้โห คือตอนนี้คือเดือนนี้ผมซวยจัดอ่ะ ปกติเดือนที่แล้วมันก็ได้ถูกกว่านี้นะครับผมนะแบบบอกเลยว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมโคตรคุ้มอ่ะแต่ว่าเดือนนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรก็มาจัดให้ทุกคนดูแล้วว่าการสุ่มกับการซื้ออะไรมันคุ้มกว่ากันแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีส่วนลด 30% เนี่ยก็แนะนำให้สุ่มนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะถูกกว่าแต่ว่าถ้าใครมีเนี่ยก็ซื้อเอาเลยน่าจะดีกว่านะครับทุกคน ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้น่าหมดไปที่ 315 เพชรนะครับทุกคนแจกกันหรือยังถ้าแจกแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม